สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา แกงเห็ดเผาะนอกฤดูครับพี่น้อง กับส้มใหญ่ เบิ่งพี่น้อง ห่อใหญ่ๆ อันบักใหญ่เลย เอ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ เคิ่งโลพุ้นเด้นี่ <laughs> กำลังพอดี บักพริกหน่วยมาแกล้มนำ แกงเห็ดเผาะนี่บ่แม่นว่าไปหามาใหม่พี่น้อง บ่าวท้าวก็ได้มาแล้วก็เอามาต้มนะครับ แล้วก็มาฟรีซแข็งไว้นะครับ กับแจ่วมาจ้ำ กับพริกหน่วยมากัด เอ้า โอ้โห มาเลย ผักคาวตองนะครับ กับผักชี กับบักถั่ว เอ้า มากับมาแกล้ม มาพี่น้องมา ติบข้าวไปทางลุ่ม มาเด้อพี่น้องเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน กินข้าวแซ่บๆ นะครับ สิเฮ็ดหยังก็ได้ <laughs> จั่งไป จั่งไป มา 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 ลองเบิ่งส้มนี่ก่อน โอ้ย เบิ่งดิพี่น้อง กำลังพอดี แกงเห็ดเผาะกำลังอุ่นๆ <coughs> ป๊าด เบาๆ พี่น้อง เป็นหยังวะเนี่ย ย่านมันฮ้อนใน มันแช่ข้างใน เผ็ดแล้วบัดนี้ โอ้ ได้แกงเห็ดเผาะมาซดใส่นำ แซ่บไปอีกแบบพี่น้อง เอาบักถั่วมากับจ้ำแจ่วให้พร้อม กินกับส้ม ว่ามันกินส้มกับตำบักถั่วบัดนี้ รสชาติพี่น้อง แซ่บตั๊วพี่น้อง อยากกินนำตลอดเนาะ <laughs> เว้าเรื่องฝูงบินต่ำ มือก็ได้ คือเผ็ดๆ จวดๆ เนาะพี่น้อง แมงหมี่ <laughs> ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ เหงื่อออก กำลังพอดี ข้าวก็ข้าวฮ้อนเลย แกงใส่ผักอีตู่พี่น้อง ผักติ้วแหน่ ผักอีตู่แหน่ ขามน้อยนำ จ้ำแซ่ จ้ำแซ่แก้วก็สด มันเทิงเผ็ดเทิงฮ้อนเด้ <laughs> มีแนวอื่นมาเสียง ส้มก็แซ่บ ปลาแดกต่อน บ่กล้าเน็กลงแฮงพี่น้อง เพราะหยัง มันเค็ม <laughs> จักฮ้อนบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว เจ้าคือกวนข้อยแท้ <laughs> ข้อยจ้ำให้แล้วบ่แม่นบ่ บาด เทิงฮ้อน เทิงฮ้อน เทิงเอา เทิงเผ็ดบาดนี้ เอาเบิ่ง แต่ว่าแกงเห็ดเผาะพี่น้อง มันสิยำแตกเปาะเปาะ โอ้ย พริกก็ได้ ตอนเห็นคือเป็นตาแซ่บแท้ บัดพอมากินน่ะ เบ้ย เอ้า แซ่บดีพี่น้อง ส้มก็แซ่บ แกงเห็ดเผาะก็แซ่บ ปัดโธ่ เหื่อติบาดนี่ อู้ย แซ่บคัก เอ้า ส้มนี่บ่เบิดพี่น้อง ได้เคิ่งหนึ่ง เคิ่งกิโล อันนี้เคิ่งกิโลครับพี่น้อง เป็นส้มแล้วนะครับ แกงเห็ดเผาะแหน่ แล้วก็แจ่ว ผักบ่ปานใดครับมื้อนี้ เพราะว่าเมนูนี่มันเป็น เขาเอิ้นหยังล่ะ คือเฮาเป็นแกงเนาะ เป็นแกงเป็นอ่อมจั่งซี้ ผักก็สิบ่ปานใด ถ้าเป็นพวกลาบก้อยจั่งซี้ ตำจั่งซี้ ผักคือครับพี่น้อง เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกหม่องทุกบ่อน ที่เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ อยู่ไสก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับ ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามรับชมบ่าวท้าวตลอดเรื่อยมา ให้กำลังแรงใจ ตั้งแต่พู้นล่ะ ตั้งแต่บ่าวท้าวแหล่ๆ ดำๆ <laughs> ตอนนี้ก็ยังแหล่ยังดำคือเก่า แต่ว่าเบิ่งเจ้าของแล้วเนาะ บ่แม่นว่าเว้าเข้าข้างเจ้าของ มันก็เหมือนกว่าเก่าจักหน่อยครับพี่น้อง แต่กี้นี่แหล่ๆ ดำๆ พี่น้อง เริ่มเฮ็ดใหม่ๆ นะครับ ตอนเริ่มเฮ็ดใหม่ๆ เนาะ คือกล้องมันก็สิบ่งาม เพราะว่ายังบ่ทันฮู้เรื่องฮู้ราว เลือกก็บ่เป็น ฮู้แต่ว่าเป็นอันกล้องแล้วเอาโลดนะครับ ตอนนั้นก็ใช้กล้องโทรศัพท์ ตอนหลังๆ มาเฮาก็เริ่มอันนั้นมาเรื่อยๆ เนาะ เอ้า ก็บ่ว่า เป็นวิวัฒนาการนะครับ แต่ว่าก็มากินคือเก่าล่ะพี่น้องเนาะ <laughs> ให้พี่น้องได้เบิ่ง เอ้า ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักอะไรถืกใจก็แชร์บ่าวท้าวด้วยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ